มาจังซี่บัดนี้
เอางวดนี้บอก FC เนี่ยพ่อคิดว่า
บ่บ่
สาอยู่นี่
ครับท่านผู้ชมเป็นเงินของที่ป้าติ๋มเพิ่นอยู่กรุงเทพเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
บ่
เพิ่นว่าป้าติ๋มหลังรอ1,300หรือพอเที่ยงจำผิดบ่แต่ว่าเพิ่นว่าอยู่กรุงเทพเนาะ
เอา
ร่วมถวายมากับปูมาปูกระเบื้องศาลาครับผมเป็นเงินจำนวน 13,000 บาทเนาะครับผมเนาะอีกท่านหนึงก็คุณทวินคุณแม่ทวินการเก่ง เพิ่นร่วมบริจาคมาตั้งแต่พอเที่ยงมางวดก่อนครับที่เดินทางมา
ไว้อันเงิน
มาหาปูนี่แหละครับผมเมื่อนั้นพอดีฝนตกก็เลยบ่ได้ถวายก็เลยรวมมาถวายกับพร้อมกันกับป้าติ๋มเนาะ500 บาทครับผมก็เป็นเงินทั้งหมด 13,500 บาทรวมถวาย อันปูกระเบื้องซอยปู แต่ว่าตามจริงก็เหลืออย่างอยู่ดอกเหลือหลายอย่างอยู่ดอกครับท่านผู้ชมบ่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างเนาะสีท่าสลอกสลาหมู่นี่ครับมันก็หลายสิ่งหลายอย่างกาดมีท่านผู้ชมท่านใดอยากร่วมบริจาคทำบุญกับปูบันโนนแดงก็สามารถโทรมาหาพ่อเทืองได้เนาะครับผมเนาะเดี๋ยวพ่อเทืองให้เบอร์โทรไว้ครับผมเดี๋ยวเฮาถวายเงินให้ปู่เลยครับผมเนาะครับผมปู่เป็นเงิน 13,500 บาทครับผม
เจริญพร
ครับ
เออเออนะรับพรสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก ภวะอภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุเด้อให้ครอบครัวคุณแม่ทวินกับป้าติ๋มมีแต่ความสุขความเจริญเด้อบ่ว่าจะคิดสิ่งใดก็ให้ได้สมดังปรารถนา ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความโชคดีอย่าเจ็บอย่าจนเนาะครับเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งตัวเลข
เออครับ
ปู่เพิ่นเฮ็ดไว้หรือยังบ่ฮู้ได้ครับ
ปล่อยแล้ว
โอ้ เฮ็ดแล้วแล้วแม่นบ่ครับปู่เดี๋ยวเฮาพาไปเบิ่งครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะไปครับท่านผู้ชมไปเบิ่งตัวเลข
จงไปเพิ่นนะเพิ่นจงมาก็ดี
ครับ ครับสาธุเนาะปู่เนาะ
รวยประมาณจงมาตำนี้ลบเขาเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นล้านเป็น10 ล้าน100 ล้านเออ
สาธุสาธุสาธุครับปู่กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราถวายเงินให้ปู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปส่องเบิ่งตัวเลขที่ปู่ไหลขันน้ำมนต์ไหลน้ำตาเทียนอยู่ขันจะเป็นบ่แม่นขันนะครับเป็นโอ่งเนาะเป็นโอ่งโอ่งน้ำมนต์ครับผมเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าทั้งล่างทั้งบน ตามจริงปู่ให้มาแล้ว7งวดซ้อนครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงผมมาเจองวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกเนาะงวดนี้เป็นงวดที่2วันนี้ได้ครับอาจจะได้10งวดซ้อนก็ได้เนาะไปครับท่านผู้ชมว่าระยะห่างเข้าไปเบิ่งน้ำกัน ว่างวดนี้ปู่ให้ตัวใดเด็ดๆให้พี่ให้น้องได้ไปลองพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะครับผมเนาะไปครับไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับผม พ่อเรานี่ตัวงวดนั้นเพิ่นว่าเพิ่นถืกสามตัวพุ่นแม่นบ่พ่อ แม่นบ่
เออ ก็ถืก ก็ถืกอยู่นี่
งวดหนึ่งหันได้หลายบ่พ่อ งวดหนึ่งหัน
เอาตัวเก่าก็ซื้อ
โอ้ ว่ามันเป็น 83 ตัวเก่า เอาบัด 32 อันมอมเพิ่นบอก พ่อบ่ได้ยินบ่
บอกได้ยินอยู่ แต่ว่าเจ้าของบ่มัก ของมันเป็น มักแต่ 72 น่ะ
ว่ามันจะ 72 32 มันติดกันอยู่แต่บ่มัก
มันบ่ติด แต่เบิ่งบ่ออก เจ้าของบ่เห็น มันเป็นอย่างเขาเบิ่งเขาได้ เขาสิโชคขึ้นให้เองเพิ่นดอก มันเป็นจังซั่น แต่ว่าตัวนี้มันตั๋วกันบ่ได้
แต่ว่างวดที่พ่อถืกสามตัวพ่อได้งวดใดก่อน มันออกตัวหยังก่อนคืองวดนั้น
งวดหลังมา งวดก่อนมา ก่อนตัวนั้น
583 นั่นบ่ครับ
เออ 583
โอ้ย ได้สามตัวตรงๆ เลยบ่
สามตัวตัวแรกเลย จับใส่เลย
โอ้
คือว่ามันสิมาจังซี่บัดนี้
เอางวดนี้บอกเอฟซีเนี่ยพ่อ คิดว่า
บ่ บอกให้บ่ถืกเลย บ่แม่นอ่อนนี่
เอาพ่อเบิ่งให้บ่ได้บ่
บ่
โอ้ <laughs> พ่อเพิ่นบ่เบิ่งครับท่านผู้ชม เพิ่นว่าให้เบิ่งเอาเองเนาะ ครับท่านผู้ชมเนาะ ปู่เพิ่นเฮ็ดไว้แต่เมื่อคืนนี่ว่าซั่น ก่อนสิแจ้งว่าซั่น เฮ็ดไว้แล้วญาติโยมมาจังหันจังเพล เพิ่นก็มาเบิ่งนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เพิ่ง ปู่เพิ่นเพิ่งฉันจังหันไปแล้วเนาะ พอเที่ยงมาเดินทางมาถึงประมาณ 3 โมงเศษๆ ครับผม 9 โมงเช้า พอบางท่านเนี่ยว่า 3 โมงแม่นหยังเนาะ 9 โมงเช้าครับผมเนาะ ก็เป็นว่าปู่เพิ่นฉันแล้ว ญาติโยมก็เลยได้ตัวเลขแล้วก็พากันกลับครับผมเนาะ บางท่านก็เห็นกำลังหาซื้อสลากกินแบ่งกันแซวซะอยู่ครับในหมู่บ้าน เบิ่งเอาครับตัวเลข เป็นตัวเลขที่ปู่ไหลน้ำตาเทียนของงวดวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2565 เนาะครับผมเนาะ อุ้ย 09 คล้ายๆ กันกับที่เพิ่นเห็นมื้อนั้น 19 เนาะ เพิ่นเห็นมื้อนั้น 19 แหม ที่เห็นอยู่ขอนเจ้าแม่ตะเคียน
1991
1991 แต่ว่านี่เป็น 09 ขึ้นลงแต้มเดียว <laughs> เฉียดกันไปนิดเดียว
ต้นโต 74 73 นี่จะเห็นอยู่แม่ต้นตะเคียน
ขอ
สีมาแฮง
ตะเคียนฮู้บ่
ฮะ
สีมา ต้นตะเคียน
โอ้ ที่แม่บัวเห็นเป็น 73 นั่นบ่
แม่น
เห็นนำเขาเจ้ามื้อนั้นนั่น โอ้ ขอธูปจักอันได้แม่บัว สิชี้บอกเอฟซีเพิ่น เพราะงวดก่อนมันเป็นจังซี่ เดี๋ยวพอเที่ยงจะบอกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าก็แล้วแต่ความคิดเห็นแต่ละคนเฮามันบ่คือกันครับผม บางท่านอาจจะคิดเห็นแตกต่างกันก็บ่ว่า แต่ว่างวดที่ผ่านมาที่ชาวบ้านเพิ่นได้ทั้งล่างทั้งบน บ่ว่าจะเป็น 803 กับ 723 เพิ่นได้แนวใด พอเที่ยงจะบอกสู่ฟังเนาะ ถ้าเป็นงวดที่ผ่านมานี่ครับ ตรงนี้จะเป็น 8 ตรงนี้เป็น 0 ตรงนี้เป็น 3 ต่อตรงนี้เป็น 7 ตรงนี้เป็น 2 ครับ มันจะติดกันจังซี่ล่ะ เพิ่นเลยบางคนก็ไปตัดเลนได้ 8 8338 แต่ว่า 72 นี่ หลายๆ คนหลายๆ ท่านเพิ่นว่า โอ้ย ไปหาหม่องใดก็บ่มีลอตเตอรี่ เขาเจ้าก็ไปเบิดว่าซั่น ก็เลยมีจั่วมีมอมอยู่ในนี่ เพิ่นว่าคัน 72 นี่มันซื้อบ่ได้ ให้ซื้อ 23 ที่ผมติดกันจังซี่นะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา พ่อเทืองเว้าตัวงวดที่ผ่านมาเนาะครับท่านผู้ชมให้ฟังเนาะ แต่งวดนี้พ่อเทืองคิดว่าน่าจะเป็น 473 093 จังซี่นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าคันบ่แน่ครับ คันมันออกคืองวดที่ผ่านมาเนาะ 093 เพราะมันติดกันจังซี่ครับท่านผู้ชม หรือว่า 473 ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับท่านผู้ชม เพราะงวดที่ผ่านมานี่พ่อเทืองเห็นแบบชัดเจนครับ เห็นแบบชัดเจนเนาะ ว่าตรงนี้เป็นเลข 8 ของงวดที่วันที่ 1 กันยายนเนาะครับ พ่อเทืองบอกย้อนหลังให้ฟัง ตรงนี้เป็นเลข 8 ตรงนี้เป็นเลข 0 ตรงนี้เป็นเลข 3 ตรงนี้เป็นเลข 7 ตรงนี้เป็นเลข 2 แต่ว่า 2 กับ 3 เชื่อมใส่กันครับ ก็มีนักแสวงโชคบางท่านที่เดินทางมาเบิ่งนำกันครับ เพิ่นว่าเป็น ระวังมันสิเป็น 723 เด้อ เพิ่นว่างวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ แล้วตรงนี้ก็เป็น 803 มันก็เข้าทั้ง 83 แล้วก็ 2332 ครับท่านผู้ชมเห็นบ่ งวดที่ผ่านมา แต่งวดนี้พ่อเทืองเห็นเป็น 473 09 แม่นบ่ลุงหำ
แม่น
ลุงมาเบิ่งให้แหน่ ลุงหำเบิ่งเป็นตัวใด
น้ำตาเทียนนี่บ่
ครับ
ผมก็ว่า 473 กับ 09
แม่นบ่ลุง
แม่น
แต่ว่า 09 ระวังเป็น 093 นี่สิเด้อครับท่านผู้ชม เฮาก็กันไว้นำแน่เนาะ
ตัวนั้นก็เป็นไปได้
เพราะมันติดกันเนาะลุงเนาะ
แม่น
มันคือกันได้กับงวดที่ผ่านมา
ตัวนี้สิเป็น 6 ก็ได้
บ่ได้ดอก
แต่ 0 ชัดเจนอยู่เลย
แม่น เป็น 0 ชัดเจน บ่เป็น 6
4 กับ 7
473 ก็ชัดเจน
มันเกิด มันแบกกัน
แต่ว่าเลข 9 กับเลข 3 มันติดกันคล้ายๆกับงวดที่ผ่านมาเลย
แม่น
473 093 เนาะ
แม่น
แต่ว่าคันตามเบิ่งตามสายตาก็ 473 แล้วก็ 09 ก็ดัดแปลงเอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เพื่อกันไว้ หามันมาในงวดที่ผ่านมาครับผม มันเป็น 72 แต่ว่าเลข 2 กับเลข 3 ไปเชื่อมใส่กัน บางคนก็เลยแปลว่าเป็น 723
มันสิเชื่อมได้คือ 739 คือ 937 จังซี่นะ ดึงไปจังซี่ก็ได้
ครับ
379 ที่เห็นบ่ที่เขียนให้ว่าหยัง
ถ้าเฮาตัดสองตัว เฮาตัด 09 73 แล้วก็ 93 ก็บ่ผิดเนาะลุงเนาะ
แม่น
ว่าตัดมันได้วะ มันก็จะได้ 09 73 แล้วก็ 93 แล้วก็ 47 74 หมุนสามตัวบน
แต่เลขคำนวณผมบ่เข้าเบิดเลย
แม่นบ่
แม่น เด่น 9
พ่อมักตัวใด
เบิ่ง
นี่ครับท่านผู้ชมเนาะ ศาลาของปู่ก็ยังบ่ได้เรียบร้อยครับผม ก็ยังขาดหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ครับ บ่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างครับผมเนาะ อย่างด้านนั้นเห็นบ่ ปู่เพิ่นซื้อประตูมาใส่ใหม่ครับผม ยังขาดหลายสิ่งหลายอย่าง ก็รอปัจจุปัจจัยจากพี่จากน้องที่ท่านใดเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาเนาะครับผมเนาะ ก็ขอเรียนเชิญได้เด้อครับท่านผู้ชม มีโชคกะส่งมาซอยสร้างวัด ซอยสร้างวากับปู่ก็ได้ หรือว่าบ่มีโชค เฮาอยากเฮ็ดอยากสร้างก็บ่ว่ากันครับผม เพราะว่าคันวัดใหญ่ๆดังๆในเมืองเพิ่นก็สร้างจนบ่ฮู้จักสิสร้างเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เฮาก็มาเคาะซอยกันสร้างพระพุทธศาสนานำบ้านนอกบ้านนาเฮาจังซี่ล่ะครับผม ในชนบทจังซี่ล่ะเนาะครับผมเนาะ เป็นบ้าน เป็นวัด เป็นศาลาน้อยๆครับผม วัดบ่ทันได้เจริญดอกครับ พุ้น กำลังมีนักแสวงโชคเดินทางมา มาขอโชคขอลาภกับปู่อยู่ล่ะครับผม นี่ก็สงสัยจะเป็นโรงครัวมั้งครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นโรงครัวก็ยังเกียดจงโป้งจงเปงอยู่ครับท่านผู้ชม กะเอฟซีท่านใดอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกะ พอเที่ยงกะขอเชิญชวนได้เด้อครับท่านผู้ชม เชิญชวนเอฟซีทุกท่าน เพื่อว่าจะเฮ็ดอยากสร้างกับปู่บ้านโนนแดงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขปู่ก็จะให้อยู่เรื่อยๆ ปู่ว่าอยู่นี่ภูมิเพิ่นดีแฮงว่าซั่น ภูมิเพิ่นดีแฮงครับท่านผู้ชมเนาะ เอา คลิปนี้พอเที่ยงก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ channel หรือว่าไอสตาร์ channel ขอให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีและโชคดี ขอให้ทุกท่านเฮงรวยๆ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บกันสุขสุขคน คลิปนี้พอเที่ยงก็หวังว่าตัวเลขที่ปู่ให้ของงวดวันที่ 16 กันยายนคงจะเป็นเลขท้ายของลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 หรือว่าเลข 2 ตัวล่างเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญมั่นๆกันสุขสุขคนเด้อครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้ำนี่ไหลมาจากอ้อมไปพุ้นมาครับผม อ้อมมาพี้ ลงมาพี้ ลงไปพุ้น